กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับนาเตียครับท่านผู้ชม นาเตียนี่สองงวดซ้อนครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับ หูยินข่าวว่าถือเลขมาตลอดครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี หูยินข่าวว่าฝันดีอีกแล้วครับเนาะ บ่าวแอมกับบ่พลาดครับที่จะมาติดตามนาเตียครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้ครับรถมอเตอร์ไซค์ครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันฝันว่าได้ครับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเทิงเขาพุ่นครับท่านผู้ชม รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นไปค้างอยู่เทิงปลายไม้ครับ ครับรถแนวได้ละครับมอเตอร์ไซค์เหาะขึ้นไปอยู่เทิงปลายไม้ว่าซั่นครับ ทะเบียนรถสิเป็นตัวใดเนาะครับจ๊ะจ๊ะจังๆครับงวดที่ผ่านมานี่แสนแตกครับ เอฟ ซี เจ็ดเก้าแสนแตกเนาะครับเนาะถูกมาตลอดครับ ไปถามคุณพี่เพิ่นครับนั่งถ่ายอยู่ ข้างบ้านครับ ไปรับชมกันครับ ม่วงครับ เอฟ ซี บักม่วงเอาภาพบรรยากาศบักม่วงมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ไปถามคุณพี่กันครับว่า ตัวไหนครับงวดนี้ สวัสดีครับนาเตียสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ น้าเตี้ยสวัสดีค่ะ
ะ
นาเตียครับงวดที่ผ่านมาตัวไหนก็ครับเขา
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลย
จ้ะ เจ็ดเก้าตรง ๆ อะ
ตรงๆเลย
เออ
แสนแตกครับ เอฟ ซี เจ็ดเก้าแสนแตกก็เลยมาติดตามตัวเลขครับนาเตียอีก
ก็ก่อนเจ็ดเก้านั่นก็ สี่สามแหน่เนาะ เขาก็บอกเป็นตัวนะ
ไผมาบอกครับ
บ่รู้แต่ว่า เขาบอกเป็นตัวเลย สามสี่เขาว่า เดี๋ยวสี่สามเราก็กลับเอานะ
อืม
เขาบอกตัวเดียว
งวดนี้บ่ครับ
งวดนี้
งวดงวดก่อน
งวดนี้ฝันอยู่ งวดนี้ฝันแล้ว แต่ว่าเขาบ่ได้บอกเป็นตัวหรอก ฝันว่าขี่รถไป ไปคือจั่งตลาดนี่ล่ะ ก็เลยลงซื้อ ขี่มอไซค์ไปลงไปซื้อของ
ครับ
ไปซื้อมาแล้วจอดรถไว้ล่ะ กลับมา มาแต่ตลาดถือของมา ว่าสิมาขับเอารถก็บ่เห็นรถ <laughs> บัดนี้เขาจักเอาไปไว้ไสก็นำหาเลาะนำทางแนมหาเนาะ
ครับ
เขาก็ไปขึ้นไปเทิงค้อยพู้น
ครับ
บัดนี้ก็นำไปก็เห็นแล้วรถก็เอาลงมา มาสตาร์ตจั่งใดก็บ่ติด สตาร์ตสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ติด อั่นมีแต่ไฟมันแดงแมบแมบอยู่อันนั้นทางหน้ามันนะ
ครับ
บัดนี้ อั่น เอาลงมาก็ อั่น สตาร์ตบ่ติดแล้วก็เลย รู้เมียขึ้นแล้วก็เท่านี้ล่ะ บ่ได้ฝันหลาย
ครับ
แต่ว่าท้ายมันนั่นแปดแปด
ทะเบียนน่ะแปดแปด
รถ เออ ทะเบียนมันนั่นแปดแปด
ครับ
อืม
เจ็ดเก้านี่เจ็ดเก้าเป็น เจ้าที่เจ้าทางมาบอกที่บ่
เจ็ดเก้านี่เป็นฝัน ความฝัน ฝันว่าไล่กุ้ง
กุ้ง
กุ้ง อือ กุ้งมันเต็มถ้วยบ่ใหญ่ดอกถ้วยน้อยน้อยนี่ล่ะ บัดเขาก็เลยถามว่า อั่น เอากุ้งมาก้อยกินนะยายเขาว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า เอ้า ก้อยก็ก้อยเดะ <laughs> ก็สิก้อยสู่เขาเจ้ากินนั่นคนหลายหลายเนาะ เขาเจ้าอยากกินก้อยกุ้ง
ครับ
อือ เจ้าของก็แพงอยู่ดอกบ่อยากให้เขากิน เขาขอก็เลยเอาว่าก้อยก็ก้อยเดะว่าจั่งซี้
ก้อยกับเก้า
อั่น น้าเออ น้าเตี้ยก็บ่แปลเอาโลดเจ็ดเก้าตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
เท่านี้ เออ
อันบาดนี้ งวดนี้ทะเบียนรถแปดแปดมีสองตัวบ่ครับ
มีสองตัวทะเบียนแปดแปด
โอ้ยบ่ได้สามเนาะครับเนาะ
ท้ายสองตัว
อืม
บ่มีสาม
บ่มีสาม
บ่มีสี่นะแต่เก่าทะเบียนรถมีสี่เนาะ
มัน
เออมันมีสอง
ครับ
มอเตอร์ไซค์นี่มีสอง
ตัว อืม อืม
มันมันมั่นใจแรงบ่ครับกับตัวเลขแปดแปดงวดนี้มั่นใจบ่
แต่ว่า อั่น มันฝันไปจั่งซี้เนาะ ก็บ่มั่นก็ซื้อไปโลดนั่นล่ะ จักมันสิออกบ่ออกก็บ่จักนำนะก็ลองเบิ่ง
ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม มันได้ขี่มันนะ
อืม
กำ ก็สองเที่ยมื้อคืนก็ฝันอยู่ ฝันก็ว่าบ่ บ่แม่นบ่เห็นคันเก่าดอก แต่ว่าหั้นรถเจ้าของอยู่
ครับ
ปีนขึ้นก็จั่งขึ้นทางเขานี่ ขึ้นไปก็บ่ฮอดจักเที่ยขึ้นไปก็บ่หวิดบัดนี้ เมื่อยเนาะ มันสิใกล้สิถึงหม้องสิไปแล้วล่ะบัด เอ้า บัดนี้มันเมื่อยขึ้นบ่ได้ก็เลยญ้อรถเอาไปค้างไว้ทางเทิง
ครับ
หลังเขาพู้น บัดเจ้าของก็ลงมาบัดนี้ เมื่อย แต่ว่าคันรถเจ้าของอยู่ มันก็สิเป็นแปดแปดท่อนตั่ว
ครับ
<laughs> เนาะ มันแต่ว่าได้ขี่รถน่ะ
ครับ
รถเขาก็ไปไว้สูงพร้อมเดะ
ครับ
มันสิออกสูงก็สิแปดแปดแปดเก้าไปซั้นแหล้วเนาะ
แปดแปดแปดเก้าเนาะครับเนาะ
อืม
ครับผม
แก้ว
อายุคุณน้าจักปีล่ะครับตอนนี้
ห้าสิบเอ็ด
อายุห้าสิบเอ็ดปีครับอาจสิมาอายุก็ได้เพราะว่าเราได้ขับเนาะ
อืม อืม
ครับผมแนวทางดีๆครับขอให้มาสามตัว
อืม
สองตัวสามตัวมักตัวใดครับงวดนี้ครับ
มักสามตัวว่ามัก อั่น เก้าศูนย์สี่นะ
เก้าศูนย์สี่
มักไว้แต่ว่าในฝันหั้นมักเก้าศูนย์สี่หลาย
โอ้เก้าศูนย์สี่ครับเอฟ
อืม
ซี เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับคุณน้าของเฮาครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับเนาะบ่พลาดครับวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
อืม บ่มีล่ะฝันส่ำนี้ล่ะอืม
บ่มีครับมีหยังสิสัมภาษณ์คุณน้าเพิ่นบ่ครับทองมี
ค่ะ บ่มีแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณนาเตี้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปด้วยครับเนาะไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของนาเตี้ยครับท่านผู้ชมเป็นทะเบียนรถครับ เอฟ ซี เลขสองตัวครับแปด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 ครับแปดแปดครับคันถามันกันไว้ครับแปดเก้าแปดเก้าครับซื้อขึ้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอายุห้าสิบเอ็ดปีครับแล้วก็เลขมากครับเลขสามตัวเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่หรือว่าเก้าสี่ศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะกตัดเลนครับ เอฟ ซี ตัดเลนครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับนาเตี้ยเนาะครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับฝันย่ำใดออกย่ำนั่นว่าสันครับแปดแปดนี่ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ เอฟ ซี หรือว่าแปดเก้าแล้วก็เลขอายุห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะครับเนาะเลขสามตัวเก้าศูนย์สี่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ